หลากหลายเหตุผลที่ใครๆ เลือกที่จะสร้างบ้านกับเรา
คือเริ่มจากการที่เรามีครอบครัวค่ะ มีลูก แล้วก็ลูกเริ่มโตขึ้น เราก็ต้องการพื้นที่สำหรับลูกเพื่อให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ก็เลยเริ่มต้นที่จะมองหาพื้นที่สร้างบ้าน แล้วก็จะเริ่มเนี่ยค่ะ สร้างบ้าน เอ่อเริ่มแรกเนี่ย Built to Build เป็นบริษัทที่ตั้งมานาน เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็มีความมั่นคง สร้างบ้านมาหลายหลังนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆสร้างจาก Built to Build แล้วก็เห็นว่าดีคงทน ราคาคุ้ม แล้วก็มีผลงานเป็นที่ยอมรับมากมาย โครงสร้างนะคะ คือคือทางก่อนที่จะสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะ เรามีการเข้าไปดูโรงงานของทางกลุ่ม Built to Build นะคะ ซึ่งก็จะมีการหล่อคาน หล่อเสาให้เราดูมาตรฐานสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ พอเราเข้าไปเห็นโรงงานที่ทำการหล่อเสาหล่อคานเนี่ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเลยว่าโอเค เราเลือกกลุ่ม Built to Build ในการสร้างบ้านค่ะ สมาชิกทุกคนในบ้านมีส่วนร่วมในการเลือกบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเรากว่าจะสร้างบ้านหลังนี้เนี่ย เราได้ไปดูโปรเจกต์บ้านเยอะแยะมากมายอะค่ะ แล้วแบบบ้านอันนี้เป็นแบบบ้านที่เราถูกใจในทุกๆอย่างนะคะ เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา เข้ากับทุกคนในบ้าน โอ้ คือเยอะมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือเราสร้างไว้ทุกๆมุม เรียกว่าแทบทุกมุมที่เราชอบ เรามีห้องนั่งเล่น เรามีห้อง work from home ห้องครัวเราก็ชอบ ห้องนั่งเล่นเราก็ชอบ ก็เลยแบบว่า เรียกว่าทุกมุมเลยอะค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทางทีมงาน Built to Build เนี่ย ก็ให้ข้อมูลในการสร้างบ้านที่ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ในระหว่างสร้างเนี่ย ทางทีมงานที่ดูแลนะคะ ก็เข้ามาดูแลเป็นระยะ มีการตรวจสอบเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ดูแลใส่ใจทางบ้านทุกหลังเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็หลังจากที่บ้านเสร็จอะค่ะ ก็มีการเข้ามาตรวจสอบ หรือว่าพอเราโทรเรียกนะคะ ทางทีมงานเนี่ย ก็เข้ามาดูแลปัญหาต่างๆให้ทันที พอเข้ามาเห็นบ้านครั้งแรกที่สร้างเสร็จเนี่ยคือมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ที่เราฝันไว้นะคะ แล้วก็ได้พื้นที่ได้ตรงตรงใจที่สุดเลยค่ะ สมาชิกทุกคนในบ้านชอบมาก ก็ภูมิใจอะค่ะ แล้วก็มันก็เหนื่อยเนาะ สร้างบ้านมันต้องมาดูทุกขั้นตอน เรามาดูกันแทบทุกอาทิตย์บ่อยๆ ก็พอเสร็จแล้วก็หายเหนื่อยภูมิใจค่ะ คือมันออกมาได้ดั่งใจ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฟังก์ชันงาน ฟังก์ชันของบ้านเนี่ยชอบค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่บ้านสำเร็จเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆ